สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันในเกมเดินทางสู่ความมั่งคั่งนะของค่าย พี จี เช่นเคยเลย วันนี้เขาก็พกทุนมาเหมือนเดิม หนึ่งพัน บาทมาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถปั้นกำไรได้เท่าไหร่ หลายๆคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมว่าทำไมเปิดมาทีไรก็เจอแต่ทุน หนึ่งพัน บาท เพราะอะไรรู้ไหม เราตั้งเป้าหมายไว้เราจะเล่นไม่เกิน หนึ่งพัน หมด หนึ่งพัน คือเราหยุดเราจะไม่มีการเอาคืนเราจะไม่มีการแก้แค้นอะไรเด็ดขาด ถ้าเราเล่นอย่างนี้เราจะสามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่เดือดร้อนคนอื่น เล่นเท่าที่เรามีบางคนมี สามร้อย ห้าร้อย แต่อยากเล่นเล่นเท่าที่เรามีพอนะคะ อย่าอยากแบบว่าโลภมากเกินไปฉันต้องได้ฉันต้องคาดหวัง เกมมีได้มีเสียแต่วันนี้เราเข้า free spin แล้ว แปด ครั้ง โอ้โห บอกเลยว่าเข้าไวมากๆเลยนะ เหลืออีก เจ็ด ครั้ง เกมนี้นะคะ จะสะสมบวกทุกสองฟรีอ่ะเขาเรียกว่าบวกสอง free spin จากตัวเชื่อม เก็บครบสามตัวเชื่อมเมื่อไหร่ก็จะได้บวกเพิ่มอีกสอง free spin แล้วก็เปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะ ถ้าถังซ้ำจังลิงอะไรพวกนี้ให้กลายเป็นตัวเชื่อมสีทอง เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเขาจะเปลี่ยนยังไง นี่เห็นไหม เปลี่ยนเลยมาเลยสองร้อยหกบาท ตอนนี้เราต้องเร่งเอาทุนกลับมาก่อน เอ้า ปุบปับตัวเชื่อมเต็มอีกแล้วมาอีกสองค่ะ ลิงนะคะ ลิงก็กลายเป็นตัวเชื่อมไปแล้ว มาอีกสองร้อยแปดสิบแปด มาหมูจะมาไหมเอ่ย ตือโป๊ยไก่จะมาไหม ห้า หนึ่งร้อย ตือโป๊ยไก่จะได้ทองไหมเอ่ย ยังไม่มีตัวเชื่อมมาเพิ่มนะคะ สองร้อยสี่สิบ เอ้า จะกลับมาที่เท่าทุนแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห เต็มหน้า รอบนี้มา หกร้อยยี่สิบ บาท บอกเลยว่าค่าย แปดสิบแปด Alpha ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ไม่งั้นจะไม่มีการตอบรับ ไม่มีผลตอบรับ ไม่มียอดสมัคร user ที่มากมายขนาดนี้นะคะ แล้วบอกเลยว่ามีกิจกรรมดีๆ มีการแจกเครดิต มีกิจกรรมให้เล่นแจกเครดิตฟรีมาเล่นกันฟรีๆ รับเงินกลับบ้านกันไปเยอะแยะมากเลย ขอเพียงติดตามไลน์ไว้ แอดไลน์ แอด แปดสิบแปด Alpha ได้เลยนะคะ และสำหรับสายยิงปลาก็มีนะ ใครที่ชอบเลยยิงปลา มีช่วงปล่อยปลาปล่อยต่างหากอาทิตย์นึงไม่รู้ปล่อยกี่รอบ ไม่รู้เขาอยากจะแจกไปไหน นี่ ตอนนี้กำไรมาแล้วนะคะ สองเท่าเรียบร้อยเป็นไงล่ะ หมูก็ทองแล้ว เหลือตัวนี้ชื่ออะไรนะ ไม่แน่ใจ เอากำไรสามเท่าแล้ว กำไร สองพันห้าร้อย บาท โอ้โห ยังไม่หยุด ยังจ้ะ นี่ big win แตกรอบนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ยอดจะไปที่เท่าไหร่ สี่พันเก้าร้อย กำไรจะห้าเท่าแล้ว รอบนี้มีกำไรอีกไหม มีแน่นอน แตกแบบนี้ สองร้อยสามสิบสอง กำไรห้าเท่าเป็นที่เรียบร้อยทุกๆคน กำไร สี่พัน บาทนะคะ นี่ สิบสี่ free spin ได้มา ห้าพันแปดสิบแปด บาท ก็ขอตัวไปถอนกันเลย ใครอยากเล่นอยากทำกำไรง่ายๆแบบนี้ แอดไปได้เลยนะคะ ที่ แอด แปดสิบแปด Alpha ค่ะ นี่กำไรจังๆ หอมๆเลยจ้า